ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กันยายน เราไปชมกันเลยครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ฝากมาดับ เก้า สอง ห้า ฝากมาดับเก้าดับสองดับห้า ฝากมาดับสามตัวเจ้า เค สิบสาม ต่อไปครับเจ้านี้ แนวทางสิบบน ฝากมาสามตัว ฝากมา ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า อดีตที่แล้วสองห้าเจ็ดพันเจ็ด ต่อมาครับ เจ้านี้ศรีสะเกษกันเองบนล่าง ฝากมา แปดสาม แปดเจ็ด แปดศูนย์ สามศูนย์ ห้าเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาสองตัววิ่งบน แนวตันใหม่นี้ก็ฝากมาหกเก้าหกเก้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาสี่เก้า แนวตันใหม่นี้ก็ฝากมาหกเก้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ชุมแพฝากมา สองชุดสามตัว หกแปดสอง หกเก้าสอง หกแปดสอง หกเก้าสอง ฝากมาสองชุด เป็นแนวทางต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางรอสอนอบน ฝากมาสองฝั่ง ฝั่งซ้าย หนึ่งสามห้าเจ็ด ฝั่งขวา แปดสองสามหก เป็นแนวทางสองฝั่งสิบ สองฝั่งร้อยสิบหน่วยบน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เอ็นมี่ ฝากมาแนวทางเด่นล่าง สี่สาม สี่สาม ฝากมา สองตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ โคนวอาคาร ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งสองสามเจ็ดเก้า สรุปแล้วผ่าน ผ่านเจ็ด สิบบน แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าตัว เป็นแนวทาง สิบหน่วยบน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ต่อมาเลยใบนี้ครับ สน.บนสิบหน่วยบน ฝากมาสามตัว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อดีตที่แล้วก็ ฝากมา หกเจ็ดแปด ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง รวมคู่สองตัว บน คิงสองสูตรฝากมาจับคู่กัน สามสอง สามเจ็ด สองสองสองเจ็ด รวมสี่คู่ เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ฝากมาชุดสามตัวต๊ด ซันนี่ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะท่านผ่านเต็มเก้าแล้วก็ชุดสามตัว ในท่านใหม่นี้ครับตัวได้เราจะไปดู ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา รวม สามสิบหกชุด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง สี่ แปด สอง แปด สี่นะท่านก็เคปหน้าจอได้นะ มาต่อกันใบนี้ครับก็ฝากมา แนวทาง ร้อยสิบหน่วยสี่ตัว ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทางก็ ขอบคุณอย่างมาก สำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาคู่ล่าง วินสามห้าหกเก้า จับคู่สามหก สามเก้าห้าหกห้าเก้า สามหกสามเก้าห้าหกห้าเก้า ต่อมาเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ฝากมาสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่งหกเจ็ดแปด สูตรที่สอง หนึ่งสองสามไม่ชนนะไม่ชน จับคู่หก หนึ่ง หกสองหกสามนะท่านก็ จับคู่ เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับชุดเต็มล่างนะเจ้านี้ก็ฝากมา ก็ที่จริงก็ฝากมาหลายชุดนะ สิบหน่วยถ้าจับคู่ แต่ก็ฝากมา ชอบเจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสามหนึ่งสามห้าสี่หกสาม ต่อมากริธานากริชขวนใจล่าง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์เจ็ด สามเจ็ดสามเก้าเก้าเก้ารอง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแปดห้าแปดสองแปดเจ็ดเก้าสี่เก้าหกเก้าแปด ฝากมารวมแปดชุดนะ ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง และก็เด่นหกคู่ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย